ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องเลยพี่น้องพี่ อ๋อตัวพี่น้อง ต้มกบมา อุ้ย เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อใส่มือเด้อวันนี้พี่น้อง อืม อืม ต้มเบิดหนังเลยพี่น้อง โอ้ขาเป็นเนื้อเน้นๆเลยพี่น้อง อืม สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับบ่าวแหลมคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้หิวข้าวคักพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนเช้าพี่น้องฝนเฮาก็เช้าตกแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ประมาณสองโมงพี่น้องบ่ายสองเลยพี่น้อง มามามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยได้เป็นต้มกบพี่น้องเอ้ย ได้กบนามาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกบนานะพี่น้องไข่เต็มท้องเลย ลงแจวกันพี่น้องเอ้ย คักแจวเฮา พี่น้อง ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องเลยพี่น้องพี่ อ๋อตัวพี่น้อง ต้มกบมา อุ้ย เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อใส่มือเด้อวันนี้พี่น้อง อืม อืม โอ้คักพี่น้อง ลูกเขาแห้ง ผักเฮากับ คือเก่าพี่น้อง เก็บน้ำขางหัวขางห้าห้อยน่ะ มีแต่ผักใบเขียวเบิดพี่น้อง ต้มใส่ หมักซังกับใบขามเลยนี่พี่น้อง อืม หมักซัง ต้มกบแม่ไข่พี่น้องเอ้ย เป็นวุ้นเลยพี่น้อง ต้มเบิดหนังเลยพี่น้อง กบผลแดกนี่มันจะ กระดูกจะแข็งเนาะพี่น้อง อืม เนื้อเน้นๆแน่นๆด้วย ตัวตันหอย ออมก็แซ่บเลยพี่น้อง ออม เผาอะไรก็ออมพี่น้องโอ้สุดยอดเลย แต่มื้อนี้บ่าวแหลมอยากกินต้มนะพี่น้องเห็นเพิ่นมีไข่ อืม ตัวใหญ่ๆเลยเลยพี่น้องเลย ต้มมันไปเปื่อยโอ้ขาเป็นเนื้อเน้นๆเลยพี่น้อง อืม ฝนหยุดไปบางทีก็ยังหอนอยู่พี่น้องเลย ข้าวเช้าข้าวเพลข้าวแลงคือสิอยู่นำกันนี่ล่ะ โอ้ย เปื่อยๆเด้อพี่น้อง อืม แจ่วฮอกก็คักพี่น้อง แจ่วบักพริก จีนะพี่น้อง โอ้คือไข่พี่น้องเอ้ยคือ มันมันเลย คือ อืม เออ คัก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 พี่น้องเหือสัตว์เลย จดนั้นหอย เขาก็ติดมือดีขนาดพี่น้องเอ้ย อืมตัวนี้ก็ไข่คือกันนะพี่น้อง ผักกระแยง หอมเลย เออ คักคักพี่น้อง โอ้พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย คัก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 พี่น้องเอ้ยต้ม ต้มกบพี่น้องเอ้ยต้มกบไข่เนาะ ไข่เต็มท้องเลยเห็นพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องโอ้ยแมงวันก็กวนกวน กินไปเบิดสองโตเนาะพี่น้องโตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้บ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย